นี่จ้ะพี่น้อง
มื้อนี้มาหาขัวหอยเนาะสาวก้อย
จ้ะ หน่วยใหญ่เนาะ
โอ้หน่วยใสงามเลยครับ
โอ้ยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง
ใสกำลังงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ครับ พ้อไปเรื่อยเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เด้พู้น
พี่
ปลิวไปนะ นี่
อืม
นี่ โอ้ยใสนี่นะเนาะสาวก้อย
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า กลับมาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาลงห้วยลงฮ่องจ้ะพี่น้อง พามาหาขัวหอยเนาะ
หาขัวหอยครับมื้อนี้
มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะ
เมื่อวานนี้ไปหากลปูเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เมื่อวานนี้กลปูกับหมานอยู่ครับมื้อนี้
บ่าวนะ
เปลี่ยนมาหาขัวหอยครับพี่น้อง เห็นแล้วบ่สาวก้อย
นี่จ้ะพี่น้อง
มื้อนี้มาหาขัวหอยเนาะสาวก้อย
จ้ะ หน่วยใหญ่เนาะ
โอ้หน่วยใสงามเลยครับ
โอ้ยจ้ะ
หอยจูบหอยขมเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เมื่อวานนี้ไปหาขุดปูครับพี่น้อง หาขุดปูด่าง
นี่จ้ะพี่น้อง
ใสกำลังงามเนาะสาวก้อย
จ้ะ
กำลังได้มาโศกครับ น้ำกำลังเริ่มบกครับ นี่สาวก้อย แม่นเด้อนะนั่นเด้นั่นเด้
ใช่แล้วพี่
ถือหม้องเพิ่นอยู่ก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเนาะสาวก้อย
จ้ะ
อยู่ติดกันนะครับ
อืม
เดี๋ยวสาวก้อย
นี่ตึกตึกมีบ้างนะ
เสียมถือตึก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 อยู่เนาะ นี่แม่นเด้อนะ
อืม อืม แม่นเบิดตัวนี้
ลางหน่วยก็อยู่ตื้นเนาะลางหน่วยก็อยู่ลึกครับ
อืม
นี่บ่แม่นบ่สาวก้อย
อืมเนาะ พุ่นจ้ะ อืม
นี่
อืม
เน่า
อืมเน่า อืม
แม่นอยู่บ่
เด้ ดวงต่างจ้ะ มันขึ้นสูงบ่
อยู่ต่ำๆพี่บ่เนาะ
อืมจั่งใด
เดี๋ยวก่อน
อืม
น้อยหนาว
โอ้นี่นี่ อืม
แม่นอยู่บ่
แม่น นี่ ดีอยู่จ้ะ
มื้อนี้ก็มากับบ่าวไทยสาวเปียเนาะ
จ้ะ
มาโศกนำกัน
อืม
เพิ่น โศกไปก่อนนะครับ
โอ
เพิ่นอยู่ทางห้น้าพุ่นเนาะ เนี่ยสาวก้อยหน่อยหนึ่ง
อืม
ดีบ่
ดีอยู่บ่
ดีเด้อนะ
ดีอยู่จ้ะพุ่นน่ะ
หอยตาแดงก็มีเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ยังอยู่หม้องเก่าอยู่ครับ พอไปเรื่อยๆเนาะสาวก้อย
จ้ะ
ดิพูด
พี่
ปิวไปนะ นี่
อืม
นี่ โอ้ยใส่นี่นะเนาะสาวก้อย
อืม ทั้งน้อยทั้งใหญ่ปนกันไปจ้ะพี่น้องมัน
เอาไปเฮ็ดหยังกินสาวก้อยไปต้มเนาะ
ต้มเนาะไปต้มไปอ่อมจ้ะ
ไปต้มไปอ่อมครับ
อืม
ใช่ละ
อืม
ปิวไป
สวยงามเลยจ้ะ นี่จ้ะ
หาเลาะโศกน้ำฟังหองเนาะสาวก้อย
จ้ะ
น้ำไร่น้ำนากะ บ่ค่อยมีหม้องโศกปานใดครับ เพราะว่าปีนี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่น ปลูกมันแล้งกันหลายครับ มันเป็นราคาเนาะ
จ้ะ
โอ้นี่สาวก้อย
นี่ดิ แต่ว่าอยู่เลิกเติบอยู่เดะนี่เนาะ
หน้าเต็มดีเนาะ
แม่นอยู่บ่
บ่แม่น อุ้ยเนาะสาวก้อย
อืม สวยงามเลยจ้ะ อืมนี่
นี่สาวก้อย เห็นแต่ก้นเพิ่นแม่นบ่
บ่
แม่นติละ
อืม
ใสงามอยู่ครับ
ใหญ่เติบอยู่จ้ะ อืม
นี่ๆสาวก้อยนะ นี่แม่นอยู่บ่คือตึกๆ นี่ พอไปเรื่อยอยู่ครับ
เห็นหน่อยหนึ่ง
โศกออกมาอันนั้นดิบ่แม่นบ่สาวก้อย นี่
อืม สามหน่วยเลยเนาะ
จุ่มกันเลยเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ
สวยงามเลยเนาะสาวก้อย
อืม
อืมสองสามเลยครับ
อืม งามเนาะ
พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะสาวก้อย แต่ว่าก็ กำลังมาโศกมือแรกครับพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าปีนี้สิ
บ่ฮู้โอ้ยนั่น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 
ใส่ละบ่นะ
เขียดครับ
เขียดจะน่าจ้ะพี่น้องพอเขียดก็เอาเขียดนำนำมัน
วันนี้เอาถุงแยงมาใส่เขียดนำครับ
อืม
มาเทื่อพอมอง เขียดเพิ่นอยู่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเขียดเพิ่นสิอยู่นำดินทรายครับ
ใส่รุ่นนี้ก็พอดีงามจ้ะ
หม้องเพิ่นอยู่เนาะ
หน่วยใหญ่เพิ่นบ่นะ
อุ้ยพี่น้องหน่วยบักใหญ่เลยครับ
เบิ่งแหน่จ้ะ หน่วยใหญ่หยังเนาะ
ใส่จัมโบ้ครับรุ่นนี้ แม่นอยู่บ่สาวก้อย
เอ้าแม่นอยู่ตัวละนี่ อืม
อืม
เด้บ่าวนัด อืม
นี่เด้ แต่ว่าก็มีฮอย พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มาหาไปแหน่เนาะสาวก้อย
จ้ะ
ก็มีฮอยโศกฮอยหาไปครับ เลาะหาหม้อง หม้องเพิ่นยังทันได้โศกได้หาครับ มีบ่สาวก้อย เบิดบ่ แล้วแต่สิไปถูกหม้องเพิ่นอยู่เนาะนั่นเด้สาวก้อย ถูกหม้องเพิ่นอยู่ก็อยู่กันเป็นจุ่มอยู่ครับ หม้องใดบ่อยู่ก็โศก ไปจน ว่าก็บ่เห็นเนาะสาวก้อย
จ้ะ
นี่สาวก้อย
อืมพี่
อยู่เทิง
เด้ เด้ สุกออกมาก็มี
เขี่ยออกไปนำก็มีครับ อิหยังแขกๆสาวก้อยแม่นเด้อนะ นี่ครับหม้องเพิ่นอยู่เนาะ
จ้ะ งามอยู่จ้ะพี่น้อง พี่อีกหน่วยหนึ่งบ่าวนัด เอ้า
มันหลายหน่วยอยู่บ่สาวก้อยนี่ หอยหยัง หอยเชอรี่บ่
หอยจูบ อ๋อ
โอ้หอยหอยกระต่าย
หอยกระต่าย
นี่แต่ละพี่น้องหอยกระต่ายนี่ แซ่บหวานแน่เนาะสาวก้อยครับ บ่ค่อยมีครับมีน้อยแรง
ปีกายนี่มาโศก บ่ถูกรอบเนาะให้ต้มหนึ่งจ้ะ
ปีกาย ปีกาย
สะสมกันไป
สาวก้อย มาโศกได้เทื่อละสามสี่หน่วยเอาไปสะสมไว้ครับ ได้ต้มหนึ่ง <laughs> มีบ่ค่อยหลายครับ
อืม
สาวก้อย
อืมเน่าพุ่น
เน่า
จ้ะ
เปิดบ่
บ่ขึ้นเทิงบ่ จ้ะพี่น้อง อืม
หน่วยงามไหมเนาะ
จ้ะพุ่นน่ะ จ้ะพี่น้อง อืม
หลายหน่วยอยู่เนาะ
จ้ะ
ไม่กล้าจูบหรอกเด้อเว้ย
ใช่ล่ะ
หน่วยเท่ากำปั้นนะ
ไปแล้ว อืม ใช่ระวัง
อืม ก่อนนั้น มันโศกน้ำห้อยเก่าพี่น้องเพิ่นโศกเนาะ
จ้ะ ปีนี้มาบ่ทัน
ปีนี้มาบ่ทันครับปีนี้
ไม่นะ
ปีกายนี้ยังทันอยู่เนาะเจ้ากรหม้องนี้
จ้ะ
หม้องใดหลายครับ
เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง
หน่วยงามเองเนาะสกอย
จ้ะโอ้ยเนาะ
หมองละหน่วยสองหน่วยครับ ยังมันพออันอุ้ย
อืมนี่ดีบ่าวนะ
อุ้ยอุ้ยแต่หน่วยใหญ่ อยากเบิ่งคือจังหน่วยใหญ่
หูอยากอุ้ย
เออนี่เกิดมาจริง
อืม อืม
แม่นอยู่บ่
แม่นนี่
อ้วนก่อนลุกไปหยิบน้ำล้างหน้าเลย มันเจอด้วย
จ้ะ
ใส่กลางเนาะสกอยเลย
จ้ะ เพิ่นเป็น
โศกยากแน่เนาะ หากใหม่หากหญ้าหลายครับ เพิ่นอยู่เลาะแถวกอไผ่ครับ
อืม
เบิดแล้วบ่
ด้านไหน
นี่จ้ะพี่น้อง
หน่วยงามอยู่เนาะ
จ้ะพี่บ้านนะ
เห็นหมองละหน่วยสองหน่วยครับ
ใช่ละ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
อืม
อืม
ด้วยป่ะ
ข้างใน
เจ้ากอยเขี่ยวไปเน่าบ่
แม่นนะ อืม อืม อืมอืม นี่จ้ะพี่น้อง มามา เพิ่นก็อยู่กันหลายหน่วยเนาะ
ขันมาทานเพิ่นเนาะสกอย
จ้ะ
สิได้หลายอยู่ครับ สกอย
อืม
หอยพี่น้องเพิ่นก็โศกไปจนหมดคุหม่องแล้วเนาะ
ได้บุ มันยังบ่ทันได้สุกเนาะ
นี่สกอย
อืมสองตัวนี้
แม่นบ่ หน่วยเน่าบ่
เดี๋ยวสิเอาคนเนาะ ได้ละ
นี่นี่ สองหน่วยบ่
อืม
แม่นนี่นะสกอย
อืม
แม่นนี่บ่
ใช่ละ พี่
หน่วยหนึ่งทางใน หน่วยหนึ่งสกอย
นี่จ้ะพี่น้องโอ้
อู้ใส่จัมโบ้เลยครับ
ย
ใส่งามเนาะ
จ้ะ
เขียนห่างๆครับ
ส่วนมากมีแต่รุ่นนี้เนาะ นี่จ้ะสิเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้เห็นห่างๆ
หอยขัวหอยง่ายครับ วันนี้ก็ กำลังได้ สองถ้วยอยู่บ่ซอกอยอยู่นี้เนาะ
จ้ะ
ประมาณสองถ้วยครับ เป็นหอยจูบหอยขมครับแล้วก็มีหอยเชอรี่ สี่ห้าหกเจ็ดหน่วยครับ อันอันนี้เป็นหอยกาบครับพี่น้อง สองสามหน่วย รออีกจะข้าวเนาะซอกอยสิแล้วเมื่อครับ หอยพี่น้องเพิ่นมาโศกไปก่อนครับ ขันมาท่านคือสิได้หลายอยู่เนาะสกอย อย่างก็ย่างห่างๆครับพี่น้อง นี่ก็ได้หลายเติบครับ คันสร้างโลก็ เกือบสองโลครับ อันนี้เป็นเขียดเซากอยครับ บ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเซากอย
จ้ะ
โศกไปเห็นก็ค่อยจับเอาครับ เขียดนี่ต้องไปหาโศกนำดินทรายเนาะเซากอย
บ่ค่อยเห็นสายเนาะ
บ่ค่อยเห็นดินทรายครับแถวนี้ คันมีดินทรายก็สิพอมีอยู่เนาะ ก็หาโศกแต่บักหอยครับ มาหาหอยครับมื้อนี้ เขียดมื้อหลังเนาะเซากอย
จ้ะ
หน่วยใหญ่แฮงครับ
อืมเนาะ กำลังงามเลยจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกันกับเซากอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็มาสายเนาะพี่น้องเพิ่นก็ส่งไปนำก่อนนะจ้ะ มาส่งนำก่อนเพิ่นก็ถือว่ายังได้อยู่จ้ะ หอยจูบก็มีแต่หน่วยงามๆอยู่เนาะก็มีทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่จ้ะพี่น้องแล้วก็สิได้เป็นหอยเชอรี่จ้ะพี่น้องเชอรี่นี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยเนาะ ถือว่าได้ประมาณอยู่จ้ะเขียดก็ได้น้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยได้โศกปานใดเนาะเพราะว่าบ่ค่อยมีดินทรายจ้ะ
บ่ค่อยมีหม้องโศกเนาะ
จ้ะมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมาหาขัวหอยเนาะสกอย
จ้า
มารอบแรกครับพี่น้องมากับบ่ทันเพิ่นครับ มาหอดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็โศกกันจนเบิดแล้วเนาะสกอย
จ้า
มาหาเลาะโศก ก็ หม่องละหน่วยสองหน่วยครับพี่น้องก็พอได้เล่มอยู่ครับบางหางแห้งเนาะสกอย ขันมาทันก็คือสิได้หลายอยู่ครับนี่ก็ได้ประมาณโลสองโลอยู่เนาะสกอยหอยขมครับ หอยจูบหอยขม เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนายก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนายกับสาวกอยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพญามใหญ่ครับ